อยู่ในโหมด roleplay อีกครั้งนะครับ เมื่อมาอยู่ในโหมด roleplay นะครับ กิจกรรมใหม่แน่นอนครับ เออ กิจกรรมนี้นะครับ เนื่องจากกิจกรรมที่แล้วนะ มันเป็น มันเป็นตูนอ่ะ มันเป็นตูนวิ่งวิ่งหนี Twisted ครั้งนี้ Twisted วิ่งหนีตูนบ้าง ครั้งที่แล้วอ่ะ ไม่มี stamina นะครับ แต่ครั้งนี้จะมีนะครับ แล้วผมจะอธิบาย ตูนหรือว่าก็คือตัวที่ผมจะเอามาไล่ฆ่าทุกคนนะครับ ไล่ผมจะมาบอกนะครับ ความสามารถของแต่ละตัว Twisted คลิปหน้าครับ เดี๋ยวยาวเกิน อ่า เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูเธอเดี๋ยวผมให้ดู stamina ของทุกคนนะ แต่ว่าทุกคนจะต้องเป็น Twisted นะ ตัวไหนก็ได้ อ่า อ่าอันนี้คือสมมติอันนี้คือทุกคนนะ อ่ะทุกคนกดวิ่งไป อ่ะทุกคนกดวิ่งไป อ่ะ stamina ทุกคนตกแล้ว อ่ะ รอรีใหม่ครับ โอเคอะ ก็ประมาณนี้ ส่วนตูนที่ผมจะเอามาไล่ฆ่านะ อ่า เดี๋ยวผมจะเรียงเรียงตามนี้เลย เพราะว่ามันเรียงตามตัวหนังสือนะ โอเค ตัวแรกครับแอตโต แอตโตเนี่ย คือ skill แบบปกตินะครับ คือมันจะทำให้ stamina ทุกคนนะครับกลับมาฟื้นฟู แต่ว่าแบบผมเนี่ย จะทำให้ stamina ทุกคนนะครับหายไปเลย ซึ่งผมบอกเลยนะ ตัวเนี้ยโกงมาก อ่า ทุกคนเห็นวงมันแค่นี้ใช่ไหม มันไปถึงนู่นครับ ตัว V ตรงนู่นอะ บอกเลยครับ ตัวเนี้ยผมเอามาไล่ฆ่ามันแน่ครับ ตัด stamina ของทุกคนอะให้หายไปอะอย่างโกงอะ อ่า ตัวต่อไปโบเบต โบเบตอ่า อ่าโบเบตก็ เวลาที่เขายังไม่ได้กด skill นะครับ เขาจะเดินเขาจะ อ่า คือ ผมคิดไม่ออกว่าจะเอายังไง โอเค โอเค คิดออกแล้ว คือ อ่า เขาจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า แต่เวลา แต่เวลากด skill ปุ๊บ อ่า เขายังเดินได้ปกติ แต่ด้วยความที่เป็นกล่องนะ คนจะไม่เห็นเขา แล้วเขาสามารถลอบสังหารได้ครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วตัวต่อไปบล็อกเทน คือบล็อกเทนนะฮะ อ่า ความสามารถ ยิ่งมี ยิ่งมีคนที่เป็น Twisted เยอะมากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่ง ยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น ตัวเนี้ย อ่า ต่อไปนะไบรเน ไบรเนเนี่ย skill นะครับ คือให้ตูนตัวอื่นเนี่ย รู้ตำแหน่งของทุกคนนะ เออผมเรียกตูนแล้วกัน แทนที่จะเป็นทวิตเตอร์ผมเรียกตูนอ่ะ ตัวต่อไปโค ก็ โคคือ การอืมผมคิดไม่ออกอีกแล้ว ขอไปคิดแป๊บ อ่ะผมคิดออกแล้ว โคนะครับคือ การที่ อ่าชะลอสวิคือ การที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินช้าลงนะ ก็คือปกติอ่ะ ปกติทุกคนวิ่งใช่ไหมผมกด skill ไปทุกคนต้องเดิน แต่ stamina ทุกคนยังอยู่ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ตัวต่อไป คอนนี่ ตัวนี้เนี่ยจะทำได้แค่เดินเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวก็ไล่ฆ่าเราได้อยู่นะ แต่ถ้าเธอกด skill อ่ะเธอจะวิ่งได้ อ่า เธอจะวิ่งได้ แล้วก็เป็นตัวอะไรอีกตัวหนึ่งที่อันตรายเหมือนกันนะ เหมือนกับ เหมือนกับอันนี้เลย แอตโต อันตรายเหมือนกันนะฮะ ตัวต่อไปคอสโม เอาง่ายๆเลยนะ คอสโมคือ ดูดเลือดทุกคนที่อยู่ในระยะปาคุกกี้ ตัวต่อไป แดนดี้ one hit kill ใช่ครับความสามารถไม่มี มีแต่ one hit kill ส่วนฟิน ไม่มีเครื่องไหนเสร็จ เอ้ยไม่ใช่สิ เมื่อเมื่อเมื่อเข้าลิฟต์ไหนเสร็จอะกติกาเป็นเหมือนเดิม เมื่อมีคนคนคนไหนเข้าลิฟต์เสร็จ ฟินจะเดินมาที่ลิฟต์นั้นทันที อ่าโอเค ตัวต่อไป Flutter Flutter เนี่ย เออ Flutter ปกติมันจะเป็นพุ่ง อ๋อ โอเค Flutter เนี่ย ถ้ามีใครอยู่ใกล้ๆ Flutter อ่ะ แล้วผมกดพุ่ง อ่ะ คนนั้นจะต้องหยุดนิ่งทันทีนะฮะ ไปตัวต่อไปจีจี้ ก็ จีจี้ ขโมยของ เอ้ย มันต้องขโมย ขโมยเลือด ไม่ก็ stamina อ่ะ มีสองอย่าง เลือดไม่ก็ stamina ถ้าเป็นเลือดอะถ้าเป็นเลือดผมจะ ถ้าเป็นเลือดผมจะพิมพ์ อันหนึ่งอืม แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ ถ้าเป็นเลือดผมจะพิมพ์อิโมจิหัวใจอะไรก็ได้ตรงนี้ โอเคนะ อ่ะแต่ถ้าเป็น stamina ผมจะไม่พูด โอเคไหม ซึ่งการที่จะทำกิจกรรมได้เนี่ยผมต้องหาเพื่อนผมมาหนึ่งคน อ่ะตัวต่อไปจิงเจอ เหมือนกับครอสโมทุกอย่างแต่จิงเจอจะ โหดน้อยกว่า เพราะจิงเจอจะทำได้แค่เดินนะฮะ อ่า ความเร็วต่ำมาก ตัวต่อไปกลิทเทนอ่า กลิทเทน skill คือ warp ไปหาผู้เล่นอ้าวทุกคนจะ warp ไปยังไงอ่าทุกคนดูนะ ผมกด skill ไป ผู้เล่นคนนั้นต้องหยุด แล้วผมก็เดินไป เดินไปแต่ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วแล้วคุณจะไอ้นี่นะ เดินไปแล้วคุณจะโดน damage นะ ไม่ใช่นะ เดินไปเฉยๆ เดินไปเพื่อให้ผมเห็นคุณ โอเค ตัวต่อไปกรุ๊ปดึงผู้เล่นมาหาตัวทำ damage ด้วยนะ ต่อไปลูอี้เมื่อมีผู้เล่น อ่ะ ปกติเขาจะเดิน เมื่อเขาเห็นผู้เล่นเขาจะวิ่ง โอเค ตัวต่อไปเปเปิลอันนี้อาจจะแปลกกว่าเพื่อนนะ เปเปิลเนี่ย จะทำการเห่าออกมา ถ้าใครอ่ะไม่ได้อยู่ในรัศมีเห่าอ่ะ จะโดนตัด stamina ไปคนละสามสิบอาจาก อ่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ จากวิ่งได้เท่านั้นอ่ะ จะวิ่งได้ถึงตรงนั้น กลายเป็นวิ่งกลายเป็นวิ่งได้ถึงตรงนี้ นี่ แล้วก็เดิน อ่ะ โอเคไหมต่อไปตัวต่อไปป๊อปปี้ อ่ะป๊อปปี้เหรอ คิดไม่ออกอีกละป๊อปปี้จะทำให้คนคนที่ป๊อปปี้เล็งอ่ะอ่าผมบอกสัญลักษณ์เล็งก่อนอ่ะถ้าผมพิมพ์ว่า R แสดงว่าผม ถ้าผมพิมพ์ว่า R แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆผมอ่ะ ใกล้ที่สุดอ่ะ อ่า คนนั้นอ่ะ จะวิ่งไม่ได้โอเคไหมแต่ stamina เนี่ยทุกคนยังเหลือนะ คนที่เล็งอ่ะ คนที่ผมเล็งไปตัวต่อไปลัสเซลแอนดัสเซลตัวนี้นะเมื่อชั้นเลขคี่ อ่า เมื่อชั้นเลขคี่ เขาจะวิ่งเร็วแต่ระยะการมองเห็นสั้น เมื่อเป็นชั้นเลขคู่ เขาจะวิ่งช้า แต่ว่าระยะการมองเห็นไกล แล้วก็ตัวต่อไปโรเจอร์ อ่า อ่าโรเจอร์ ผมพูดได้เลยนะว่า ไม่มี skill ตัวต่อไปลูดี้ ลูดี้ก็คือ ลูดี้ก็คือเหมือนฟลัตเตอร์ทุกประการแต่ว่าลูดี้จะทำได้แค่เดิน อ่า แล้วก็พบเจอบ่อยกว่า อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไป คือสแคปยิงหางใส่ผู้เล่น อ่ะ ถ้าถ้าผมยิงโดน ถ้าผมยิงโดน ผมจะพิมพ์ว่า R ถ้าผมยิงไม่โดนอ่ะ ผมจะ ผมจะพิมพ์ว่า F อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไปคือเชลลี่ ทำ อาเชลลี่ก็เหมือนป๊อปปี้ ทุกประการ แค่ป๊อปปี้ผมเปลี่ยนละแค่ป๊อปปี้เดินเดินเดินได้อย่างเดียวแต่ว่าเชลลี่อ่ะทำแต่ว่าเชลลี่อันนี้วิ่งได้แต่ว่าแลกมากับ skill ที่มี cooldown สิวิ ไปตัวต่อไป ชิมโป skill คือ ไม่มีบลอเจอร์ Sprout ก็คือ Sprout เมื่อผู้เล่นอยู่อยู่นอกระยะของ Sprout อ่ะ เวลา Sprout โยนเค้กเมื่อผู้เล่นอยู่อยู่นอกตัวอยู่นอก อยู่นอกนอกระยะของ Sprout อ่ะ Sprout จะทำการดึงเลือดคุณ ต่อไป ทีแกน ทีแกน คุณจะเสียเลือดแต่ว่า แต่ว่าคุณจะได้เทปหนึ่งร้อยอ่ะ ตัวต่อไป ทิชชา ทิชชานี่ คือเขาจะไม่ทำ damage ทิชชาอ่ะ และเขาจะ buff speed ให้ผู้เล่นด้วย อ่า skill คือ buff speed ให้ผู้เล่น ที่อยู่ในระยะเท่านั้น ต่อไปทูโด skill คือ อ่า skill คือ buff skill คือ buff อ่า buff ให้ตัวเองเป็นเวลาสิบสองวิ อาจจะ buff อะไรก็ตาม buff มองเห็นไกล buff buff วิ่งอะไรก็ตามอ่ะ buff อะไรก็ตามโอเคตัวต่อไป ตัวสุดท้ายละ V อ่า ผมพูดก่อนเลยนะ ไอ้ไบรเน่เนี่ย คือมันจะตรวจสอบได้เฉพาะที่มืดก็คือตรงนู้น แค่ตรงนู้น แค่ตรงนี้ อ่ะแค่ตรงนี้ ตรวจสอบผู้เล่นแค่ตรงนี้มีเงื่อนไขคือต้องเดินมาตรงนี้เท่านั้นถึงจะกดใช้ skill ได้ส่วน V เป็นเหมือนเป็นเหมือนอันนี้เลยเป็นเหมือนไบนี่แต่ไม่ต้องเดินมาตรงนี้อ่า โอเค แล้วก็ ผมอ่ะจะมากับเพื่อนสองคน ซึ่งไป คือของผมอ่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างก็คือ ผมจะวิ่งไล่คุณคุณก็เข้าลิฟต์ลิฟต์ที่หนึ่ง แล้วก็เข้าลิฟต์ลิฟต์ที่สอง แล้วคุณก็เดิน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  เดิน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  เดิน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 มาตรงนี้ จบชั้นที่หนึ่ง มีห้าชั้นนะ เกิดใหม่มา เดิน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  เดิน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  เหมือนเดิมมีห้าชั้นครับ แล้วก็ผมจะเล็งคนที่ stealth น้อยนะ ผมจะเล็งคนที่ stealth น้อยนะทุกคน คือสมมุติมีเปปเปิลกับวีอ่ะ วีตามหลักแล้ว stealth สอง ส่วนเปปเปิลเนี่ย stealth สาม ผมจะเล็งวี แต่ถ้าเปปเปิลกด skill อ่ะ มันจะทำให้เปปเปิลมี stealth เหลือหนึ่งเป็นเวลาประมาณกี่วิไม่รู้ อ่ะแต่ผมตั้งสิบสองวิ อ่ะ แล้วก็จะแล้วถ้าเปปเปิลเห่า ส่วน V ส่วน V มี stealth สองเปปเปิลเหลือหนึ่งเป็นเวลาสิบสองวิผมจะเล็งเปปเปิลแทน อ่ะอย่างนี้ แล้วก็เลือด ตัว main สอง ตัวธรรมดาสาม แต่ว่าถ้าคุณเล่นเป็นชิมโป้ ผมจะให้เลือดคุณมีเสี้ยวหนึ่งก็คือโดนเห็นตาย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้มั้ง ถ้าผมไม่ได้พลาดอะไรไปนะ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปเลยเดี๋ยวผมไปหาที่ปิดคลิปแป๊บ โอ้ย ทำไมวีขาเขียวอ่ะ วีขาเขียวอีกแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวคลิปที่สองจะเป็นคลิปของทเวเต็ด ส่วนคลิปที่สามจะเป็นระยะการมองเห็นของตูน หรือว่าตัวที่เพื่อนผมกับผมจะไล่ล่าคุณ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ บาย กิจกรรมใหม่ของผมนะ บาย เหมือนเดิมครับ เกิดมา อ่ะสมมติคุณเกิดมา เดินมาตัวนี้ กดเลย อ่า แต่คุณก็ต้อง add ผมมาด้วย โอเค บาย บาย